ครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกับครูมอสนะครับครูสกรอำเภอเมืองชุมพรในรายวิชาทร03039วิชาการเรียนรู้ผ่านเทคโนโลยีมือถือบทที่2ครับการเลือกซื้อโทรศัพท์มือถือให้เหมาะกับการใช้งาน นะครับเพราะเนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ย มือถือเนี่ยนะครับเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับที่นับได้ว่าเป็นปัจจัยที่5ของ คนทั่วไปเลยเพราะว่านอกจาก มือถือเนี่ยนอกจาก ในการใช้นะครับโทรเข้าโทรออกแล้วเนี่ยแล้วก็ยังมีการติดต่อสื่อสารผ่านแอปพลิเคชันคืออะไรนะครับความถี่เนี่ยคือสัญญาณทั่วๆไปเลยที่อยู่นะครับรอบๆตัวเราเนี่ยนะครับอยู่ตามต้นมะพร้าวตามต้นไม้นะครับหรืออยู่ระหว่างตัวเนี่ยนะครับอยู่รอบๆทั่วไปเลยนะครับแต่การที่เราจะได้ยินสัญญาณเนี่ยมันไม่ได้ยินนะครับเราก็ต้องมีเครื่องนะครับรับส่งต่างๆเช่นเหมือนมือถือเนี่ยก็นับได้ว่าเป็นเครื่องรับส่งสัญญาณคลื่นความถี่ในไทยเนี่ยที่ใช้ในการสื่อสารเนี่ยนะครับหลักๆก็จะมีตั้งแต่700เมกะเฮิรตซ์นะครับสูงสุดไปถึง2,600
ความถี่ ครับความถี่
ขึ้นไป ซึ่งคลื่นความถี่เนี่ยนะครับมันไม่สามารถนำมาใช้ได้เองได้นะครับแต่ว่าเป็นเรื่องของรัฐบาลที่ต้องมีการจัดสรรคลื่นความถี่กิจกรรมต่างๆเนี่ยจัดสรรคลื่นความถี่ให้แก่ผู้ให้บริการต่างๆยกตัวอย่างนะครับเช่นที่เรารู้จักกันคือ AIS dtac True Move My ต่างๆเนี่ยนะครับผู้บริการเหล่านั้นเนี่ยต้องไปประมูลนะครับประมูลกับใคร ต่อกสทช.นะครับก็คือองค์การคมนาคมต่างๆเนี่ยเพื่อประมูลแล้วเขาก็จะประมูลคลื่นความถี่เหล่านั้นนะครับพอประมูลเสร็จก็จะออกมานะครับให้บริการเราซึ่งเราก็สามารถเลือกได้แล้วว่าเราจะเอา ผู้ให้บริการ นะครับผู้ให้บริการคนไหนนะครับผู้ให้บริการตรงไหนเนี่ย ต่อไปนะครับการเลือกซื้อมือถือเนี่ยนะครับเราก็ต้องมานั่งคิดก่อนนะครับว่า1เราซื้อมือถือเนี่ยนอกจากการโทรเข้าโทรออกเล่น Facebook เล่นแอปพลิเคชัน LINE ดู YouTube เนี่ยหลักๆแล้วเนี่ยเราใช้เพื่ออะไรนะครับบางคนบอกใช้เพื่อในการโทรออกอย่างเดียวโทรออกเล่น LINE สื่อ มันก็จะมีสเปคที่โอเคพอรับได้นะครับกลางๆเราก็สามารถทำได้แต่บางคนบอกว่าเฮ้ยมันต้องเอามาเล่นเกมด้วยสิใช่ไหมมีมือถือก็ต้องได้เล่นเกมนะครับต้องมีเล่นเกมงั้นเราก็ต้องเอาสเปคที่แรงขึ้นบางคนบอกว่า ต้องการแบบเป็นไลฟ์สไตล์ใช่ไหมเป็นไลฟ์สไตล์ชอบถ่ายรูปไปไหนก็ชอบถ่ายรูปลง Facebook ชอบถ่ายรูปตกแต่งรูปต่างๆเนี่ยเราก็ต้องไปเน้นมือถือที่คุณสมบัติกล้องสูง นะครับเหล่านี้เพราะงั้นเรามาดูกันดีกว่าการเลือกซื้อมือถือเราต้องดูอะไรบ้างนะครับเราต้องดูอะไรบ้างดูจากหน้าจอเวลาเราไปเลือกซื้อมือถือเนี่ยนะครับตาม เขาเรียกว่าอะไรตามเซลล์ต่างๆนะครับตามหน้าร้านต่างๆเขาก็จะแนะนำว่าพี่มือถือรุ่นไหนดีเขาก็จะให้ดูนะครับมันก็จะมีหน้าจอระบบปฏิบัติการเห็นไหมยาวเหยียดเลยนะครับซึ่ง นะครับไอ้สรรพคุณเหล่านี้มันก็บวกมาพร้อมมันก็บวกมาพร้อมอะไรพร้อม ราคาที่สูงขึ้นถ้าไอ้ตรงนั้นดีเนี่ยราคาแพงหน่อยไอ้ตรงนั้นต่ำราคามันก็ถูกลงหน่อยเพราะฉะนั้นนะครับเราก็ต้องมาดูรายละเอียดแต่ละรายละเอียดไปอย่างระดับแรกนะครับ เรามาดูที่จอกันก่อนนะครับถ้าเกิดเห็นนะครับจอเนี่ยนะครับมันก็จะมีขนาดแตกต่างกันถามว่าขนาดมันวัดจากอะไรมาวัดจากมุมทะแยงนะครับเห็นไหมมันจะวัดจากมุมทะแยงลงมานะครับหน้าจอนะครับขนาด 5.8 นิ้ว 6.2 นิ้วพอดูจอเสร็จเนี่ยเราก็มาดูความละเอียดนะครับปัจจุบันมันก็จะมีความละเอียดตั้งแต่ 1,900 ขึ้นไปนะครับถ้าเกิดรายละเอียดต่ำๆก็ 700 คูณอะไรขึ้นไปซึ่งมันจะมีหลักเกณฑ์ง่ายๆคือที่เราเรียกว่าหน้าจอ Full หน้าจอ HD Full HD หน้าจอ HD นะครับอย่างเงี้ยเพราะความละเอียดมันก็จะแตกต่างกัน ครับถัดมาก็เป็นนะครับระบบปฏิบัติการนะครับของโทรศัพท์มือถือซึ่งหลักๆระบบปฏิบัติการเนี่ยที่เห็นได้ทั่วไปเนี่ยก็จะมีอยู่2ระบบปฏิบัติการ1ก็คือของ Play Store นะครับ Play Store นี่คือของระบบปฏิบัติการของ Google นั่นเองนะครับ2ก็คือ Apple Store Apple Store นะครับก็ นะครับถัดมาที่ต้องรู้จักเลยคือ RAM นะครับ RAM คืออะไรเมื่อกี้รู้จัก CPU ไปแล้ว CPU นี่คือสมอง นะครับ RAM คืออะไร RAM นะครับก็เท่ากับเป็นหน่วยความจำระยะสั้นนะครับที่ว่าเข้ามานะครับอาจจำแป๊บๆแล้วก็ผ่านไปไอ้ RAM ตัวเนี้ยก็จะทำงานร่วมกับ CPU นะครับถามว่าอ้าวในเครื่องโทรศัพท์มือถือเนี่ยควรมี RAM เท่าไหร่ นะครับควรมี RAM เท่าไหร่ดีนะครับปัจจุบันก็จะมี RAM ที่เวลาเราไปซื้อโทรศัพท์มือถือเนี่ยมันก็จะ มี RAM 3 กิกนะครับ4 กิกนะครับ6 กิก8 กิกนะครับถ้าแพงๆไปอีกก็12 กิกเห็นไหมมันจะปริมาณมากมันคือความจำมือถือก็คือความจำที่เก็บในเครื่องเนี่ย นะครับความจำที่ถ้าความจำมือถือเยอะเราก็อาจจะเก็บรูปโหลดเกมอะไรอย่างเงี้ยได้เยอะมากขึ้นซึ่งก็จะมีความจำอยู่หลักๆในโทรศัพท์มือถือนะครับที่ผลิตออกมาก็จะมีตั้งแต่64 กิกนะครับ128 กิกนะครับ256 กิกนะครับ512 กิกแต่ว่าบางคนบอกว่าโอ้ความจำผมมี128 กิกแล้วแต่มันไม่เพียงพอครับครูทำยังไงก็จะมีโทรศัพท์รุ่นหลายๆรุ่นอีกที่รองรับเรียกว่า Memory Card ก็คือนะเป็นหน่วยความจำเป็นการ์ดหน่วยความจำที่มาจากภายนอกนะครับซึ่งเราก็หาซื้อได้เป็นตัวเล็กๆเนี่ยครับในตามรูปเนี่ยก็จะมีความจำเพิ่มขึ้นมา1 กิกกี่กิกกี่กิกอะไรก็ว่าไปนะครับเราก็สามารถซื้อมาใส่เพิ่มได้เราก็จะเก็บรูปเพิ่มเก็บเกมเพิ่มเก็บอะไรเพิ่ม นะครับพอถัดมาแล้วดูเราต้องดูอะไรอีกก็คือดูกล้องมือถือนั่นเองนะครับเพราะว่าหลายๆคนครูรู้ว่าชอบถ่ายรูปใช่ไหมยิ่งกล้องดีเราก็จะถ่ายภาพได้ชัดนั่นนะถ่ายได้ชัดเห็นมุมนั้นมุมนี้แล้วก็เห็นวิวสวยๆงามๆนะครับซึ่งกล้องมือถือเดี๋ยวนี้เขาทำแข่งกันนะครับเขาทำแข่งกันปกติเนี่ยเราจะมีกล้องอยู่ตัวเดียวแต่เดี๋ยวนี้ปัจจุบันเป็นไงครับมันก็จะมีกล้องอยู่โอ้ 4-5 ตัว4 3 ตัว 2 ตัว 5 ตัว 6 ตัวโอ้โฮครูแล้วมันเอาไปทำอะไรตั้ง6ตัวผมถ่ายอยู่รูปเดียวนะครับ เพราะว่าในแต่ละกล้องเนี่ยนะครับมันก็จะมีกล้องแยกออกไปอีกเพื่อให้ได้ถ่ายโหมดที่หลากหลายนะครับกล้องหนึ่งอาจจะเป็นกล้องหลักกล้อง2อาจจะเป็นกล้อง Ultra Wide ก็คือเป็นภาพแบบกว้างๆยาวๆนะนักเรียนลองนึกถึงภาพกว้างๆยาวๆนะครับเอากล้องที่3เป็นกล้องถ่ายขาวดำนะครับกล้องที่4อาจจะเป็นกล้องไมโครกล้องไมโครอะไรคือกล้องไมโครคือกล้องที่เวลาเราถ่ายแล้วเราจะเห็นในภาพแบบชัดขึ้นมาอย่างเงี้ย นะครับ พอเรานอกจากดูกล้องแล้วเนี่ยมันก็ความละเอียดของกล้องก็มีผลต่อภาพนะครับก็คือยิ่งความละเอียดสูงเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าพิกเซลสูงหรือตัวย่อเนี่ย MP เข้าใจง่ายๆแบบอยู่อย่างเงี้ยเราก็จะเก็บภาพเห็นไหมในรูปก็จะเก็บภาพชัดขึ้นเห็นท้องฟ้าใสขึ้นสว่างขึ้นอะไรต่างๆนะครับเราดูเนี่ยต้น นะครับ พอมีกล้องหลังไม่พอนะครับก็จะมีกล้องหน้าด้วยใช่ไหมบางคนบอกว่าชอบถ่ายกล้องหน้าครับครูผมก็ชอบถ่ายกล้องหน้าอย่างเงี้ยถ่าย เราก็ต้องมาดูกล้องหน้าด้วยแต่ว่ากล้องหน้าเนี่ยส่วนมากเนี่ยความละเอียดจะต่ำกว่ากล้องหลังนะครับอันนี้ต้องเข้าใจเพราะว่ากล้องหน้าเป็นพื้น ไอ้หน้าเนี่ยกล้องหน้าเนี่ยมันจะเป็นพื้นที่เขาเรียกว่าอะไรเป็นพื้นที่แคบอะเพราะเราไม่ต้องมีหน้าจอทัชสกรีนใช่ไหมกล้องหน้ามันก็เลยจะมีขนาดเล็กกว่าอย่างเงี้ยเวลาเขาใส่มามันก็เลยความละเอียดต่ำกว่าเพราะกล้องมันขนาดเล็กกว่าถูกไหมใช่ไหมครับก็จะมีจากในรูปเนี่ยนักศึกษาดูในรูปนะเนี่ยวิธีการวางกล้องหน้าเนี่ยแต่ละรุ่นมันก็จะไม่เหมือนกันอาจจะมีเป็นสิ่งรอยบะรอยหยดน้ำเจาะรู pop-up อะไรต่างๆโอ้แล้วแต่จะไปเลือกพอเราดูกล้องเสร็จไม่พอเราต้องเช็คอะไรเช็คแบตเตอรี่มือถือเพราะอย่าลืมว่านะครับมือถือก็เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เหมือนกันใช่ไหมครับมันก็ต้องมีพลังงานนะครับทีเนี้ย เราก็อยู่ที่ความจำเป็นแต่คนเนี่ยปกติเนี่ยมือถือนะครับก็ชาร์จทีหนึ่งเนี่ยเราก็ใช้ได้ทั้งวัน1วันแล้วแต่บางคนบอกผม ต้องเล่นเกมครับครูถูกไหมครับมันก็ต้องมีการเล่นเกมถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเยอะนะครับใน1วันเนี่ยบางทีมัน แบตเตอรี่ธรรมดาเนี่ยมันอาจจะไม่พออย่างเงี้ยเพราะงั้นเราก็ต้องเลือกมือถือที่เพียงพอต่อการใช้งานด้วยเพราะถ้าเกิดไม่เพียงพอเราก็ทำไงครับเราก็ต้องไปหา power bank มาเพิ่มใช่ไหมpower bank ต่อสายเข้ากับมือถือมาเพิ่มมันถึงจะพอนะครับแต่บอกผมไม่อยาก power bank เลยครับครู เราก็เลือกโทรศัพท์ที่มีแบตขนาดก่อนที่จะจบไปเนี่ยก็ เวลาเราเลือกมือถือเนี่ยเราก็ต้องคำนึงนะครับหลายๆอย่าง หลักๆเลยที่คำนึงก็คืออะไรครับงบประมาณใช่ไหมครับเพราะว่ามือถือยิ่งดีเนี่ยมันแพงนะครับบางเครื่องเนี่ยอาจจะถึง 20,000 30,000 40,000 บางที มันตังค์ไม่ถึงอะนะเราก็อยากได้ผมอยากได้เครื่องสัก10,000ครูอยากได้เครื่องสัก5,000 7,000เพราะงั้นนะครับก็เอาเนี่ยความรู้ที่ได้จากวันเนี้ยนะครับไปใช้ในการเลือกโทรศัพท์มือถือนะครับอยากเล่นเกมเลือกแบตอึดภาพสวยนะครับอยากถ่ายรูปเลือกกล้องอะไรต่างๆให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของเราอีกนะครับก็สำหรับวันนี้ครูหวังว่านะครับนักศึกษานะครับหรือคนที่เข้ามาชมนะครับจะเอาความรู้ที่ได้ตรงนี้ไปประยุกต์ใช้ในการเลือกโทรศัพท์มือถือสำหรับวันนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ